ดอกแรกแหกหมาน
ครับ มื้อนี้เฮามีแขกมาเนาะ ท่านสาวแนทเนาะ
เจ้า
มีแขกมา สายๆ ค่อยเปิดตัวเนาะ
มาอีกหนึ่งจุ่ม คือมีจุ่มเดียวเนาะ
แมงกะเจาะเนาะ
อีกหนึ่งบาน เมื่อใดสิออกหลายๆ จักเทื่อนี่
ออกทีละดอกละดอกเนาะ
โอ้โห เห็ดออกหน่อยแมงกินเนาะจ้ะ อีกดอกหนึ่งแข็งงองๆ อยู่ เอ้า คือบ่ใหญ่ก็เทื่อสองดอกนี่ นี่ มันคือเก่าอยู่อะ คนเห็นแล้วบ่ใหญ่เนาะ เบิ่งเขาว่า
รอแดดนี่
ดอกหนึ่งจ้ะ บานละ โอ้ย บานหมดละ บ่ได้มาเมื่อวานเนาะจ้ะนี่
สีมัน บานเร็วเนาะสาวแนทเนาะ
เนาะจ้ะ
มาวันก่อนยังบ่เห็นเลย
<laughs> มื้อวานเฮาบ่ได้มาเพราะหยังต้นไม้ล้มทับหนทางน่ะจ้ะ เนี่ยมึงมามื้อนี้เห็ดบานหมด
วันก่อนมาบ่หันเนาะ
เจ้า นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งอยู่นี่ บ่ใหญ่เนาะ บ่ใช่ อันนี้เห็นไว้แต่หมู่พุ่นจ้ะนี่ บ่แดงเลย หนึ่งจีงามๆ จ้ะนี่
บานนั้น
โอ้ย
บานซีดแล้ว
บานซีดแล้วจ้ะ ถืกฝนคัก ตามสภาพเห็ดมื้อนี้ อันแมงมันกินหลาย โอ้ย มีหนึ่งจี อันเริ่มเห็นคืนแล้วอันนี้ คือออกดีแท้ปีนี้ฮะ เห็ดปวกตาบ
ทางนี้ฮ้องปวกโตน
ปวกโตน
ออกโตนๆ ออกดอกเดียวเนาะ
โอ้ ได้ซัก เห็ดตะไคร้หนึ่งจุ่ม กำลังเห็นนะจ๊ะ โอ้ย บานไงล่ะ มื้อนี้สถานภาพบานหลายเนาะจ้ะ ฝนมันตกหมดคืน
ชื่อสำรวจ
กวาด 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 โอ้ หมุนขี้ดินขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ โอ้ ขา โอ้ย หัก มันแต่แมงกินเนาะ มันเลยหักง่าย โอ้ อันนี้เกิดใหม่ สามจุ่ม
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
นี่ตอนเจ๊าๆ นะครับ วันที่ 26 นะครับเนาะ
มื้อนี้กะคือเก่าละจ้า ขึ้นมาเลาะได้แล้วมื้อนี้ หามาได้น้อยแล้วเนาะจ้า
วันศุกร์ที่ 26 เดือนสิงหาคมครับ ปี 65 เนาะ
พิกัด
อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ครับผม
จ้า มื้อนี้เฮากะมีสองบ่าวมาหาเห็ดนำเนาะจ้าแต่หาอยู่ทางพู้นอยู่จ้า
ครับ ครับ วันนี้เราก็มาลุ้นกันครับเนาะ จะหมานเห็ดหยังเพิ่มเติมก่อนนะครับเนาะ มาป่าใหญ่ครับสาวแนท
จ้า ไป เราก็ไปเก็บเห็ดนำกันต่อเลยจ้า ไป
สวัสดีครับผม ก่อแดงหนึ่งดอก
ก่อแดงก็ยังออกเทื่อละดอกเลยเนาะจ้าเนาะ หม่องละ ฮ่มละดอกสองดอก โอ้ ดอกนี้งามขาว แมงบ่ใครเจาะ ส่วนเสล่ะ พอบิแห้งมันดอกใหญ่เนาะ ขามันหน่อยจ้ะ มันเลยพัดลม
ลมตะวากะ
<laughs> เห็ดเผิ้งเขาจ้ะ ดอกหนึ่ง คือเห็นดอกเดียว
เริ่มเห็นละ เริ่มเห็นละ
อุ้ย
บานแล้วเนาะ
นี่ละจ้ะ ย้อนบ่ได้มามื้อหนึ่งเนาะ เห็ดเฮากับบานทิ้งหมด มันเป็นล่า
เป็นล่าเนาะ
สองดอก ผ่านหมดเนาะ เห็ดเฮามื้อนี้ <laughs> ดอกนี่คือ โอ้ย ขาก็บ่ได้ แม่งจ้ะ
ติดดอกมันอยู่เนาะ โอ้ ก่อแดงครับ ดอกงามๆ เลย ดอกเดียวครับนี่ ดอกงามอยู่เนาะ
อ้าว เจอเห็ดไข่อีกแล้ว จ้ะ ดอกเดียว โอ้ย หนึ่งจุ่มหน่อย นี่ไหม เห็น
สีแดงงามเนาะ
แดงงาม สวยงามมากจ้า เอ้า เห็ดผึ้งสาดดอกหนึ่ง จ้ะ กำลังเห็นเนาะ เข้ามาเนี่ย โอ้ย หนึ่งดอก ข้างทางยางขาลงเนาะ ขากลับแล้วจ้ะนี่
เจอดอกเดียว
อุ้ย
บานแล้วนี่ บาน
สองดอก บานแล้ว บ่มามื้อเดียวก็บานถิ่มหมดเนาะ ทำไมไม่รอกันบ้างเห็ดเนี่ย <laughs> ฟ้าวแต่บาน ฝนตกใส่หมดคืนเนาะจ้ะ ยังกำลังแต่แดดออกน้อยๆ มื้อนี้
แอบๆ อยู่นี่เนาะ
แอบๆ อู ปาด ดอกหนางามคักดอกนี่ อีกาบ่ เอามือนี่จี้หน่อย จุ่มหนึ่งจ้ะ ปาด ผู้ใดสิออกหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ เห็นสามดอกแล้วว่าใช่ไหม
สามดอก เอา สนับสรุปผลงานครับวันนี้ <laughs> เห็ดก่อแดงครับวันนี้เนาะ
มื้อนี้จ้านี่ มามื้อนี้เนาะ ฝนตกเห็ดก่อเฮาบานถิ่มหมดเลยจ้ะ
ครับ
แต่ก็ดอกน้อยก็มีอยู่จ้ะ จูมมันก็มีอยู่เนาะ เพราะว่าฝนมันตกหนักนะจ้ะทางนี้ พายุเข้า เห็ดเฮาก็บาน
เห็ดผึ้งสาดกำลังออกทางสายเนาะ หันได้ดอกเดียวเนาะ
หันได้ดอกอยู่จ้ะ
ครับ
ลุ้นกันไปสักอาทิตย์พุ้นละมั้ง ให้มันฮ้อนๆ กันเนาะ สาวแนทว่า ครับ เห็ดก็เริ่มออกอีกนะจ้ะ ฝนตกหลายเห็ดก็บ่ใคร่ออกเนาะจ้ะ บ่แดด
วันนี้เริ่มแดดแล้วเนาะ สาวแนทครับ
จ้า
ฟ้าเปิดละ แต่ว่าฝนตกทั้งวันนะครับ
เจ้า ไปมื้อนี้เฮาก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ทางเพจทาง YouTube นะครับ
ทางเพจทาง YouTube นำเด้อจ้า
ครับ บ่าวเหนือพาลุย บ่าวไซสาวแนทนะครับเนาะ
เจ้า
ครับ วันนี้จะลาพี่ลาน้องกันเนอะครับ ไปบ้านพี่จองก่อนนะครับ ไปวันใหม่มื้อใหม่ ชมคลิปใหม่ๆ ครับ ติดตามกันใหม่เนาะ
ใหม่เนาะจ้ะ
ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ครับ
ดอกเดียวก็แกงอิ่มบ่ <laughs> อิ่มมืออะ